อาดไม่ออกเนาะ
เหมือนเวลาเรารำมาไปเหยียบก้อนกรวดในโอ้
ใช่แล้ว
สะดุดเลยนะ
เดี๋ยวแม่ถินจะเก็บนี่ใส่ถุงก่อน เพราะว่ามันจะเอาไปไว้ที่
ค่ะ
ก่อนจะเอาถุงมาใส่
ของทุกอย่างเราไปไว้ที่ครัวกลางนะคะใครอยากทานก็ทาน
ไว้ที่ครัวค่ะ กินเอา
ใครอยากดื่มก็ดื่มนะคะ เราไม่ได้ไปเก็บเป็นไว้ส่วนตัวนะคะ บางคนบอกว่า เออ ของไหว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะกับแม่ถินสองคนนะคะ แต่ละคนก็ทำงานนะคะ เอฟ ซี เนาะ แต่ที่เราว่างตรงไหนเราก็มานะคะ ที่ตรงไหนไม่ยังไม่ได้ทำเราก็มาทำนะคะ มันจะได้ช่วยกันนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่นะคะ ก็สะอาดสะอ้านแล้วนะคะ ก็มาไหว้ขอพรปู่นะคะ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ อยากขอพรก็ขอได้เลยนะ นี่ขอได้เลยนะคะท่านใดอยากขอพรก็ขอเลยนะคะเอาเฟื่องตั้งตรงนี้นะ แล้วก็วันนี้วันพระนะคะ ใครอยากได้อะไรก็อธิษฐานเอาเลยค่ะ เนาะ
จ้า
เนาะเฟื่องก็ อ่า
ก็จะเก็บไปไว้ที่ ครัวนะคะนะ
ใช่
ท่านใดอยากดื่มก็ดื่ม
คือมันก็ใช้ประโยชน์ได้แหละ เอฟ ซี เนาะ
เพราะว่าของที่เราไหว้แล้วบางคนก็อยากดื่มเนาะของไหว้
ใช่ บางคนก็คิดว่าเออแบบ
ได้บุญได้กุศล
เป็นของมงคล นะคะ ก็อยากดื่มกันก็ดื่มได้นะคะ
ใช่นะคะเราก็เก็บไปไว้ที่
ผลไม้อยากทานก็ทานได้นะคะ
เยอะมากเลยเนาะแล้วก็
นี้นะคะ เราก็ได้เอาน้ำแดงมาถวายปู่นะคะ วันนี้วันพระ จริงๆก็อยากเอาน้ำปลามาด้วยแหละ
วันพระนะคะ
แต่ถือพรุงพรุงมากก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเอาน้ำแดงพอ
<laughs> น้ำแดงก่อนนะคะ เพราะว่าวัน
ใช่
มีคนมา วันนี้คงจะมีมาเยอะนะคะ เพราะว่าวันพระนะคะ
เนาะ วันนี้วันพระเนาะ
จ้ะเราก็คงจะไม่ได้ทำอะไรกันมากนะคะวันพระเราก็อยู่เป็นแบบวันครอบครัวนะคะ
อ่ะโอเคนะคะเอฟซีก็ ขอพรเอาเลยนะคะ
ที่นี่กันเนาะ
ท่านใดอยากได้อะไรก็อธิษฐานจิตเอานะคะ
ขอบคุณสี่ท่านค่ะ
นี่แม่ทินก็มาช่วยทำความสะอาดกันในทุกๆเช้าค่ะเอฟซี
อืม ใช่แล้วเนาะทุกเช้าเราจะมาทำกันนะคะ ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษค่ะ คุณสมานนะคะ ขอบคุณนะคะ เด็กหอเด็กหอนะคะ คุณหวานหวานขอบคุณค่ะคุณยง
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านคอมเมนต์กันนะคะ ที่ครัวกลางนะคะก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ นะคะ เพราะว่าเสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วเราก็จะพากันไปนะคะ
ค่ะวันนี้เราก็มาขอพรให้ลุงพลป้าแตนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่นะคะ
น้อง
เราก็เนาะ
ก็ได้ขอเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปวัดเมื่อกี้ก็อธิษฐานจิตนะคะ
เราก็ อืมนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทำความสะอาดโอ้เย็นหูเย็นตานะคะแม่ถินกับพี่เฟื่องนะคะมาทำทุกเช้านะคะตอนนี้เราก็จะมาทำกัน
ให้ ปู่ป้าแตน ขอความ
เพราะว่านะคะทำด้วยใจเราก็มีความสุขความเจริญเนาะขอให้ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้านะคะมีแต่ความสุขความเจริญด้วยเด้อวันนี้ก็เนาะ วันที่ลุงป้าไปศาลมุกดาหารเราก็เนาะ คงจะไม่มีอะไรเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่วันพระด้วยนะคะแต่วัน วันพระ นะคะแปดค่ำเนาะวันนี้เราก็คงจะอยู่เงียบๆนะคะส่งกำลังใจไปให้คุณลุงคุณป้าที่ศาลมุกดาหารแล้วนะคะ เราก็เก็บกวาดโอ้ยสะอาดหูสะอาดตาเนาะ อยู่ที่ไหนเราก็นะคะ ทำด้วยกันนะคะมีอะไรก็ทำด้วยกัน ตอนนี้แม่ถิ่นก็จะไปที่ครัว
เริ่มร้อนแล้ว
แล้วนะคะเพราะว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
วันนี้ก็มี
เมื่อวานเราก็เก็บนะคะ เก็บไว้รวมๆนะคะแล้วก็จะมีรถเทศบาลเนาะ
แล้วก็ขอบคุณมากคุณป้าแตน
อื มโอ้
หนาวอุ่นๆเช้าเลยนะคะ
ทำ ไม่
ขอบพระคุณมาก
นั่นก็สายแล้วนะคะตอนนี้สายแล้ว
วันนี้เสื้อสีชมพูโอ้เป็นเสื้อ กลีบบัวนะคะเป็นเสื้อสีกลีบบัวให้อุ่นนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวแม่ถิ่นก็จะมาอ่านคอมเมนต์ตรง
ผมเออ หนาวมาก
ศาลาธิดาเศรษฐีก่อนนะคะเนาะ
จริงๆเห็นแล้วเช้านี้อ่ะเรามาดูปลา
เพราะว่ามันอยู่
วันนี้มีปลาไหม
ที่นี่แม่ถิ่นก็เรียบร้อยแล้วนะคะทำ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเอาน้ำไปไว้ที่ครัวกลางก่อนเนาะ เอาน้ำไปไว้ที่ครัวกลางก่อน เอาไว้ที่ครัวกลางก่อนนะคะ เผื่อมีท่านใดอยากจะดื่ม ของไหว้นะคะแม่ถิ่นก็เอามาแล้วนะคะ
คือหน้าหนาวเนี่ยน้ำมันจะระเหยนะคะ
เอามาไว้ที่ครัวกลางอ้าวใครมาแต่เช้านะคะ
ระเหยเร็ว ผ่าน
คงจะเป็นแอดแอนเนาะ แอดแอนก็มาแต่เช้าแล้ว บรรยากาศยังหนาวๆอยู่นะคะลมหนาวมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ออเร่พี่ออทาสวัสดีค่ะแอนสวัสดี
อ๋อมาแล้วนะคะครัวกลางก็
เดี๋ยวแอนก็จะ
สะอาดเรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะแม่ถิ่นทำ
เดี๋ยวไป
ร่วมด้วยช่วยกันทำนะคะก็เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวแม่ถิ่นเอาอันนี้ไปใส่ก่อน
จากที่ใส่ข้าวสารตายายแล้วนะคะ
ใครอยากจะ
เอ่อพี่สุชาติบอกหนาวไหมครับ
กินน้ำ นี่นะคะน้ำ
ร้อนอากาศหนาวค่ะอากาศหนาวนิกกี้รอกิน
ไหว้แล้วนะคะ น้ำแดงเราก็จะมาไว้ที่
ของไหว้อยู่
อย่างน้อยกินน้ำก็ ไม่ได้พูดอะไร
คุณยายลีสวัสดีค่ะคุณรอนโอน
ก็คือช่วงเช้า
คุณที เอ เอ็นนะคะ
ขอข้าวต้มก่อน
โอเอ็น เอจี นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เด้อใครจะกินก็มากินด้วยกันนะคะ
นิกกี้ ดูยายหมอนดูนิกกี้น่ารักมากเลยอ่ะ
เอาไว้ที่นี่กันนะคะเนาะ
เขานอนรอของไหว้ค่ะดู
ก็ขุดขึ้นแล้วนะคะที่ดังก็ขึ้น
นิกกี้นอนรอของไหว้
แล้วนะคะ
ยายสมอนไทยเราแม่ละที่อายุกับโม
เดี๋ยวอุ้ยขอบพระคุณนะคะท่านที่ส่งสติกเกอร์ให้นะคะ
ยุ่งกับเมียก่อนนะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณท่านใดเนาะเดี๋ยวจะไปอ่านก่อน้นะคะ
โอ ลืมลืมอะไร ลืมซื้อไม้กวาดมาอีกอันหนึ่ง
นี่นะคะเดี๋ยวก็
นะคะ
อ่ะ
โอ้ย
ขอขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ
ไปแอนดูเลยอย่างนี้เหรอยายสมอน เก็บไม้กวาดไหมน่ะ
อืม อาดามเอาบุญมาฝากนะลูกเอาบุญมาฝากทุกตัวเลย
โอ้ยลืมเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อมา ซื้อมาไว้กวาด
เดี๋ยว
นี่ดูเอฟ
ขอถอดเสื้อก่อนรู้สึกว่า
ซี เอส เอ็น ลืมเลยดู
ร้อนๆแล้วบอก
รู้สึกว่าเย็นนะคะ
สงสาร สงสารจัง
เฮ้ยรู้สึกว่าอุ่นขึ้นแล้ว
มันอุดหมดแล้วอ่ะ เนาะ
เดี๋ยวเหงื่อจะออก
มันอุดหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นพวกใบไม้นะคะ
เพราะว่าอย่างน้อยใส่ได้สองวันนะคะ เสื้อด้านในนี้
เออ ไม่ได้มันลายจะไว้เช็ดมันอุดไง
เวลาเวลาหน้าหนาวนี่เสื้อกันหนาวนี่เปลืองมากเลยนะ
แบบเราทำงานอะไรเงี้ย
อืม
เสื้อผ้าเปลืองเร็วมากเลยนะคะเอฟ
มันเช็ดหน้าจอมันก็ใสเช็ดสมอง
ซี อ่ะ
ใช่ มันเปื้อน
เดี๋ยวเราจะถอดเสื้อเก็บไว้ก่อนนะคะ
อ่าไม่ไม่ไม่
ก็จะตากแดด
กินได้อยู่บ่อันนี้
พึ่งแดดก่อน
ลองกินดู มันเสียแล้วเนาะ
อะไรเหรอคะ
ทำไมเป็นแบบนี้
ฮะ นมเหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นเสียแล้ว เปิด โอ้ เสียแล้วไม่ทิ้งทิ้งเลย
จริงเนาะ
เพราะว่าพวกนี้ถ้าเปิดปุ๊บกินให้หมดภายในหนึ่งวันเลย
อืม
บางทีเอาไว้ยังไม่ถึงนั่นก็ยังเสียเลย
ยายไม่ไปศาลเหรอคะ ยายไม่ได้ไปยายไม่สบาย อืม อุ้ยยายสมอนน่ะ ถ้าแกไปอ่ะ แกไปแล้ว เอฟ ซี เอ้ย แกไม่อยู่หรอก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอ่ะเดี๋ยว
แสดงว่าแกไม่สบายแหละแกถึงไม่ไป
โอ้พอถอดเสื้อแล้วก็
จ้ะ
เย็น
เก็บไว้ตรงนี้ก่อนมันเสียแล้วเดี๋ยว
ยายสมอนไม่เห็นหน้าเลยเมื่อวานนี้
ต้องนั่งอยู่ในร่มนะคะ ถ้าเดินออกแดดมันจะร้อนไงคะ
อืม ป่านนี้แกไปแล้ว
โอ้
ถ้าแกไปอ่ะ
ขอบคุณค่ะ สิบเอ็ดเหรียญแล้วเหรอคะ
ยายสมอนไม่เคยอยู่หรอก
ขอบพระคุณค่ะ สิบเอ็ดบาทหรือสิบเอ็ดเหรียญ
สังเกตดูได้
<laughs> อุ้ยขอบพระคุณค่ะ ผู้ใดเนาะส่งให้เฟื่อง
ไปหรอกแต่ว่าถ้าไม่สบาย
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
แกจะไม่อยู่เลย
ขอบคุณนะคะ มันมันเย็นค่ะ ลมมันลมมันโกรกหูนะคะ เอฟ ซี กราบขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
นิกกี้นอนรออะไรครับ
นี่อ่ะเดี๋ยวเฟื่องจะอ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะเริ่มต้นเลย
นิกกี้นอนรออะไรครับรู้นะอี
เพื่ออ่านคอมเมนต์เนาะ
นะคะ คุณโลกไร้รังสวัสดีค่ะ คุณธัญพิ
โอ้ยยัง
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถินกกอกด้วยนะคะ
ชานี่นะคะ ใส่แมสนี่สวยมากค่ะนี่ของผู้ใดเนาะนี่
นี่นะเกา
คุณวันวัน
คลิปนี้
ให้เกา
สวัสดี
ก็ขอ
ให้
ค่ะขอบคุณ
จบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
คุณ เดียวดีค่ะ คุณธัญพิชาเจ็บหูไหมคะไม่